วันนี้เครือข่ายภาคประชาชนเดินหน้าเต็มที่นะคะ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวเราตกขบวน แล้วก็อาจจะทำให้หลาย ๆ เหตุการณ์กระทบต่อสิ่งแวดล้อมมากขึ้น วันนี้มีประเทศไม่น้อยกว่า 50 ประเทศทั่วโลกที่บังคับใช้กฎหมาย PRTR และทำให้ประชาชนรู้สึกว่ามีสิทธิ์ในการรับรู้ข้อมูลข่าวสาร และมีสิทธิ์ในการที่จะจัดการป้องกันตัวเองมากขึ้น วันนี้จะคุยกันต่อนะคะว่าบนความพยายามของเครือข่ายภาคประชาชนในประเทศไทยมันยากแค่ไหนกว่าจะเดินทางมาถึงจุดนี้ แฟงอยู่กับคุณโบนัส อารยาเหมือนอบนะคะ นักรณรงค์ด้านมลพิษทางอากาศกรีนพีซประเทศไทยนะคะ คุณโบนัสสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ต้องบอกว่ากรีนพีซเป็นหนึ่งในเครือข่ายที่ขับเคลื่อนมาโดยตลอด วันนี้ถ้าถามใจคุณโบนัส มันจำเป็นแค่ไหนสำหรับประเทศไทยที่ต้องมีกฎหมายฉบับนี้ค่ะ
ค่ะก็ถ้าถามกันเลยเรื่องของความจำเป็นนะคะก็จริงๆกฎหมายเนี้ยค่อนข้างจำเป็นมากเพราะว่ามันทำให้เราได้มีฐานข้อมูลได้รู้จริงๆว่าในประเทศไทยเนี่ยค่ะมันมีการปล่อยสารมลพิษอะไรออกมาเท่าไหร่บ้างและปล่อยจากแหล่งไหนโดยที่เราระบุได้เลยว่ามันคือจุด A จุด B หรือจุด C ค่ะ
ค่ะที่ผ่านมามันไปติดตรงไหน ใครที่กังวลเป็นพิเศษทำให้จริงๆมันเคยถูกเสนอแล้วในช่วงรัฐบาลก่อนหน้านี้แต่ไปไม่สุดสักที
ค่ะจริงๆอันนี้เป็นคำถามสำคัญที่เราเองก็ตั้งคำถามนี้อยู่ตลอดเวลาเพราะว่าเมื่อเรามาคิดถึงเรื่องของประโยชน์ในกฎหมายเนี่ยแล้วอะค่ะไม่ว่าจะเป็นภาคประชาชนเองเราได้ประโยชน์อยู่แล้วเนาะเพราะว่าเราสามารถเข้าถึงข้อมูลเราสามารถเอาข้อมูลมาใช้ประโยชน์ปกป้องสิทธิด้านสิ่งแวดล้อมที่ดีของเราได้นะคะทางภาครัฐที่ก็ได้ประโยชน์เมื่อมีฐานข้อมูลก็สามารถเอามาจัดการกำกับควบคุมได้ภาคเอกชนเองโดยภาคอุตสาหกรรมเองอะค่ะก็มีประโยชน์อีกเพราะว่าเมื่อมีการรายงาน สารเคมีอย่างเป็นระบบแล้วอะค่ะมันก็จัดการเรื่องของเอกสารเรื่องของระบบทำงานกับราชการได้ง่ายขึ้นแล้วก็สามารถตรวจสอบได้ด้วยนะคะว่าโรงงานของตัวเองมีเหตุการณ์ผิดปกติอะไรหรือเปล่าเราก็เลยสงสัยเช่นเดียวกันค่ะว่าเอ้าเราทำไมกฎหมายตัวนี้มันไม่ถูกใช้สักที
มันก็ดูดีกับทุกฝ่ายใช่ไหมคะอย่างถ้ายกตัวอย่างหมิงตี้ที่แฟงคุยในรายการเมื่อสักครู่นี้ถ้าวันนั้นเรารู้ก่อนการควบคุมเพลิงก็อาจจะเร็วกว่านี้
ใช่ค่ะ
พอรู้ว่าสารเคมีคืออะไรถูกต้องไหมคะ
ใช่ค่ะหรือแม้กระทั่งจริงๆนะวันนั้นนะคะคือมีการใช้น้ำเข้าไปพยายามดับเนาะทั้งที่จริงๆตัวสารเคมีอะค่ะถ้ารู้ก่อนก็จะต้องเปลี่ยนชนิดของเชื้อเพลิงชนิดของการดับเพลิง
ชนิดของวัตถุในการดับค่ะ
ใช่ค่ะ
อันนี้เป็นกรณีหนึ่งน่าศึกษานะคะคุณผู้ชมว่าถ้าทุกฝ่ายรู้มาตรการการป้องกันก็จะเกิดขึ้นได้เร็วทีนี้วันนี้เนี่ยทำไมภาคประชาชนถึงคิดว่ามันจังหวะนี้แหละที่ต้องลุกขึ้นมาผลักดันร่างกฎหมายฉบับนี้
ค่ะจริงๆต้องบอกว่าเราผลักดันมาโดยตลอดนะคะต้องบอกว่าผลักดันมาตั้งแต่ก่อนโบมาทำงานที่นี่นะคะจนมีพี่คนนึงนะคะผลักดันตั้งแต่ยังไม่ท้องจนท้องจนลูกโตแล้วนะคะก็คือยังสู้กันต่อมาค่ะแล้วก็สู้มาเรื่อยๆจนตอนนี้เรารู้สึกว่าโอเคมันได้จังหวะมันมีพรบอากาศสะอาดนะคะที่เข้าสภาไปแล้วเราก็มองว่าตัวนี้ก็ควรที่จะต้องผ่านเข้ามาด้วยกันเพื่อเป็นกฎหมายควบคู่กันค่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะ เดี๋ยวในขั้นตอนสภามาเจาะรายละเอียดกันอีกทีนึงแต่อยากชวนคุณผู้ชมทางบ้านดูไทม์ไลน์ด้านหลัง ไล่ไปทีละหมุดที่สำคัญสำคัญของคุณโบนัส อย่างที่แฟนเกริ่นไว้ค่ะว่ากฎหมาย PRTR ไม่ใช่บ้านเราเป็นประเทศแรกที่มีความพยายามผลักดันวันนี้มีไม่น้อยกว่า 50 ประเทศทั่วโลกที่เขาบังคับใช้แล้ว จริงๆ จุดเริ่มต้นมันเกิดขึ้นยังไงคะร่างกฎหมาย PRTR
ต้องบอกว่าจริงๆแล้วเหตุการณ์มันไปเริ่มต้นจากเหตุอุบัติภัยครั้งใหญ่เลยนะคะที่ประเทศอินเดีย
ค่ะ
ค่ะซึ่งตอนนั้นก็คือเป็นโรงงานเนาะที่เจ้าของอะค่ะเป็นประเทศสหรัฐอเมริกาแล้วก็ตอนเกิดเหตุปีนั้นนะคะมันมีผู้เสียชีวิตกว่าแสนคนซึ่งถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่ใหญ่มากๆใช่ค่ะหลังจากนั้นก็เลยมีการตระหนักขึ้นมาได้ว่ามันต้องมีกฎหมายอะไรสักอย่างเพื่อมาให้เราได้รู้ว่าก่อนที่จะเกิดเหตุอุบัติภัยอะค่ะมันมีความผิดปกติอะไรในระบบหรือเปล่าทางอเมริกาก็เลยได้มีการออกกฎหมายของตัวเองออกมาค่ะทำเป็นระบบเพื่อที่จะดูเลยว่าแต่ละแหล่งของโรงงานอุตสาหกรรมที่มีอยู่ในอเมริกาเนี่ยเขาปล่อยสารอะไรออกมาบ้างซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็ใช้จนถึง700ชนิดเลยนะคะที่จะต้องถูกรายงานในระบบค่ะ
ค่ะ 2512 ค่ะ ค่ะ เรียกว่าตั้งแต่ปี 2530 อเมริกามีการทำฐานข้อมูลเหล่านี้แล้ว
เรียบร้อยแล้วค่ะ
วันนี้เรา 2567 แล้วค่ะ
ใช่
ยังพยายามอยากจะมีอยู่นะคะต่อมาในปี 2535 เชื่อว่าเป็นอีกหมุดหมายสำคัญ
ใช่ค่ะในปีนี้นะคะก็คือจริงๆแล้ว เรียกได้ว่ามันมีการพูดถึงในเวทีระดับโลกละกันถึงข้อดีของการได้มีกฎหมายตัวนี้เนาะแล้วก็
ค่ะ
ทางกลุ่มประเทศผู้นำนะคะเขาก็มองเห็นว่ากฎหมายตัวนี้มันสำคัญมากนะคะก็เลยต้องมีการบรรจุเข้าไปในกลุ่ม OECD นะคะว่าถ้าเกิดจะเข้ากลุ่มพัฒนาอุตสาหกรรมเนี่ยจะต้องมีการจัดทำฐานข้อมูลตัวนี้ด้วยค่ะ
ในปี 2552 เดี๋ยวคุณวนัทไล่ไปตามนู้นเลยนะคะศาลปกครองระยองสั่งให้มาบตาพุดเป็นเขตควบคุมมลพิษตอนนั้นนี่เป็นช่วงเริ่ม EEC ด้วยไหมคะ
ใช่ค่ะจริงๆต้องบอกว่าอันเนี้ยก่อนเพราะว่า เดิมมันกำลังจะพัฒนาเรื่องของ EEC เนาะแล้วก็สุดท้ายแล้วมันเกิดการปนเปื้อน
ค่ะ
สารเคมีจำนวนมากจนกระทั่งประชาชนต้องลุกขึ้นมาฟ้องคดีความกันแล้วสุดท้ายก็เราได้ผลตัดสินออกมาว่าโอเคต้องเป็น เขตควบคุมมลพิษแล้วเพราะว่ามันปนเปื้อนกันจนแทบจะอยู่กันไม่ได้เลยทีเดียวค่ะซึ่งค่ะ
ค่ะ ก็เลยทำให้เกิดมีการคำสั่งเกิดขึ้นแต่ตอนช่วงนั้นเนี่ยทางเครือข่ายก็ขับเคลื่อนแต่ดูเหมือนเสียงยังเบาอยู่ที่น่าสนใจคือในช่วงปี 2564 แล้วก็ปี 2565 ถ้าเราดูตอนมกราคม64 ก้าวไกลยื่นร่างกฎหมาย PRTR เข้าสภาคุณโบนัส
ค่ะ
แล้วก็กรกฎาคมก็คือไม่กี่เดือนจากนั้นร่างกฎหมาย PRTR ถูกพลเอกประยุทธ์ปัดตกไป
ค่ะ
คือเหตุผลเดิมเลยค่ะเป็นกฎหมายที่เกี่ยวกับการเงินการคลัง มันไปเกี่ยวได้ยังไงตอนนั้น
ต้องบอกว่า เกี่ยวไหมเกี่ยวค่ะ เพราะว่าการที่เราจะมีกฎหมายตัวนี้บังคับใช้ได้ค่ะ มันต้องมีระบบ มันต้องมีคนมาจัดการเนาะ เพราะว่าข้อมูลเรามีโรงงานอุตสาหกรรมอยู่ในประเทศเนี่ยเกือบ 70,000 แห่ง
ค่ะ
ค่ะ การที่ให้ทั้ง 70,000 แห่งเนี่ยค่ะ ต้องรายงานข้อมูลในส่วนกลาง มันต้องมีการลงทุนในเรื่องของระบบ การจัดเก็บข้อมูล
อืม
ลงทุนในเรื่องของคนที่จะมาวิเคราะห์ข้อมูลให้เราเข้าใจด้วยอีกทีหนึ่ง แน่นอนว่ามันต้องเกี่ยวข้องกับพรบการเงินค่ะ แต่ว่าส่วนสำคัญเลยที่โบมองว่าสำคัญกว่าค่ะ คือลงทุนในระบบนี้มันคุ้มค่ากว่ามากกับการที่เราจะต้องไปแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อม
อืม
หลังจากที่มันถูกปลดปล่อยออกมาสู่สิ่งแวดล้อมแล้ว
ค่ะค่ะซึ่งช่วงปี 65 นี่ทางเครือข่ายภาคประชาชนหลังจากถูกปัดตกในปี 64 ก็พยายามเข้าชื่อ
หลังจากนั้นนะคะเรามีการยื่นร่างกฎหมายกันอีกครั้งหนึ่งใช่ไหมคะแล้วก็ที่เราตกใจยิ่งกว่าคือในระหว่างนั้นเรามีการฟ้องคดีเรื่องของฟองทะลุฝุ่นเรื่อง PM 2.5 ที่กทมด้วย
ค่ะ
แล้วศาลปกครองค่ะได้มีคำสั่งออกมาชัดเจนเลยว่าโอเคกระทรวงอุตสาหกรรมเนี่ยจะต้องมีการจัดทำตัวกฎหมาย PRTR ก็แปลว่าแม้กระทั่งศาลปกครองก็มองว่าสิ่งนี้คือสิ่งสำคัญค่ะ
ธันวาคมปี 66 ก้าวไกลยื่นร่างกฎหมาย PRTR เข้าสภาอีกรอบหนึ่งก็คือช่วงหลังการเลือกตั้งหมาดๆจนล่าสุด
ค่ะ
14 กุมภาพันธ์ทางเครือข่ายภาคประชาชนหลายองค์กรเลยค่ะก็ยื่นรายชื่อประชาชน 12,000 กว่ารายชื่อเพื่อที่จะเสนอร่างกฎหมาย PRTR เข้าสภาอันที่ยื่นของภาคประชาชนคือเป็นฉบับของภาคประชาชนแยกกับของก้าวไกลถูกต้องไหมคะ
ใช่ค่ะแยกกันค่ะ
ในเนื้อหารายละเอียดเนี่ยมีจุดไหนที่คล้ายคลึงกันหรือว่าจุดไหนที่แตกต่างกันมากไหมคะ
จริงๆต้องบอกว่าไม่ค่อยได้แตกต่างกันมากนะคะเพราะว่าฉบับของเราหรือว่าฉบับของก้าวไกลเนี่ยมีหัวใจสำคัญของมันอยู่กันครบถ้วนนะคะไม่ว่าจะเป็นการที่กลุ่มโรงงานจะต้องรายงานข้อมูลเข้ามานะคะมีกรมควบคุมเป็นผู้จัดการเรื่องของข้อมูลนะคะแล้วก็หัวใจสำคัญเลยคือต้องเปิดเผยให้สาธารณะสามารถเข้าถึงข้อมูลเหล่านี้ได้โดยง่ายค่ะ
ค่ะกฎหมายฉบับนี้ถ้าผ่านสภาบังคับใช้ ถามแบบตรงๆเลยคุณโบนัสใครจะได้ประโยชน์บ้าง
ต้องบอกว่าได้ประโยชน์กันทั่วหน้าค่ะอย่างที่ได้กล่าวกันไปก่อนหน้านี้แล้วเนอะว่าสำหรับประชาชนเนี่ยได้ประโยชน์สุดๆไปเลยนะคะเพราะว่า เราได้รู้จากก่อนหน้านี้เราไม่เคยรู้เลยว่าโรงงานอุตสาหกรรมใกล้บ้านเรามีโรงงานอะไรบ้างนะคะปล่อยอะไรออกมาบ้างเราที่ปล่อยเนี่ยมันอันตรายต่อสุขภาพของเราหรือเปล่านะคะและแน่นอนว่าพอเรารู้แล้วเราก็จะสามารถจัดการปกป้องป้องกันนะคะเรื่องของสุขภาพของเราได้หรือแม้กระทั่งเรียกร้องความเสียหายในกรณีที่มันเกิดเหตุอะไรขึ้นมานะคะประชาชนนี่วิน
ค่ะ
100% แน่นอนค่ะในส่วนของรัฐก็ได้ประโยชน์ค่อนข้างมากเพราะว่าพอมีฐานข้อมูลที่พร้อมใช้แล้วค่ะก็สามารถมีมาตรการลงไปจัดการควบคุมหรือช่วยเหลือในกรณีที่โรงงานบางแห่งอาจจะไม่พร้อมหรือว่าระบบมีปัญหาก็ช่วยควบคุมไม่ให้มันเกิดเหตุอันตรายอะไรก่อนได้ค่ะ
ค่ะ อย่างนี้เนี่ยทางหน่วยงานอย่างปภ.
หรือหน่วยงานอย่างคพ.กรมควบคุมมลพิษเนี่ยน่าจะทำงานง่ายขึ้นคือวางแผนงานได้รู้เลยว่าจุดไหนเก็บอะไรบ้างนะคะทีนี้ถ้าในส่วนของเอกชนล่ะคะคุณโบนัส
ใช่ค่ะ เอกชนเองค่ะก็สามารถ เรียกได้ว่าได้ประโยชน์เหมือนกันค่ะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าปัจจุบันเนี้ยค่ะเอกชนจะต้องมีการส่งข้อมูลให้กับกรมโรงงานอุตสาหกรรมอยู่แล้วแต่ว่ามันมีกฎหมายควบคุมบังคับอะค่ะอยู่หลายฉบับ
อ๋อ ค่ะค่ะ
ทำให้เวลาส่งข้อมูลนะคะจะต้องส่งหลายครั้งส่งหลายชิ้นส่งกันคนละฟอร์ม
อืม อ่า
วุ่นวายพอสมควรแต่ว่าถ้าเกิดเรารวบทุกมันทั้งหมดอะค่ะให้มาเป็นระบบเดียวก็คือ PRTR เนี่ยเขาก็จะส่งข้อมูลเพียงแค่ครั้งเดียว
ค่ะ
ก็เรียกได้ว่าง่ายสบายเลยแล้วก็พอมันถูกเปิดเผยอะค่ะมันก็เกิดการแข่งขันกันในตลาดว่าฉันสามารถเคลมได้ว่าฉันมีระบบจัดการที่ดีกว่ามันก็เห็นกันได้เลยเนาะว่าใครดีกว่าใครใครมีระบบควบคุมที่ดีกว่าแล้วก็แน่นอนว่าอย่างที่แจ้งก่อนหน้านี้ว่าถ้าเกิดพอรายงานผลทุกปีแล้วอะค่ะเราจะเริ่มเห็นสิ่งผิดปกติขึ้นถ้าเกิดข้อมูลที่รายงานมันมีตัวเลขแปลกๆเขาก็จะได้เข้าไปปรับปรุงแก้ไขก่อนที่มันจะเกิดเหตุอุบัติภัยครั้งใหญ่ขึ้นได้
อ๋อ อืม ค่ะทีนี้วันนี้เรามีถ้าเป็นเรื่องอากาศนะคะเรามีร่างกฎหมายที่เกี่ยวกับอากาศสะอาด7ฉบับ
ค่ะ
เดี๋ยวจะดันเข้าสภา PRTR จะเข้ามาหนุนตรงนี้ยังไงจะเสริมกฎหมายอากาศสะอาดได้ยังไงคะ
ค่ะจริงๆในกฎหมายอากาศสะอาดจะมีการพูดถึงเรื่องของการเปิดเผยแหล่งที่มาของมลพิษทางอากาศด้วยนะคะซึ่งเรามองว่า PRTR เนี่ยก็คือจะเป็นกฎหมายที่จะเป็นเครื่องมืออีกชิ้นหนึ่งเอามาควบคู่กันในการใช้เพื่อแก้ปัญหามลพิษทางอากาศเช่นเดียวกันค่ะก็มองว่า PRTR ก็คือทำให้เรารู้เราเห็นเนาะเปิดการมองเห็นเรื่องของแหล่งการปล่อยมลพิษในขณะที่พรบอากาศสะอาดนะคะจะมาในเรื่องของการจัดการการดำเนินงานการแก้ปัญหาค่ะ
อ๋อคือเรียกง่ายๆว่า PRTR รู้ก่อนเกิดเหตุ
ใช่
รู้ว่าจุดไหนอาจจะมีความเสี่ยงต้องเตรียมรับมือรู้แหล่งกำเนิดแล้วถ้าเกิดความเสี่ยงเดี๋ยวกฎหมายเรื่องของอากาศสะอาดจะเข้ามา
ค่ะ
take over อีกทีหนึ่งหนุนกัน2ฉบับนี้หนุนกันจริงๆจำเป็นต้องเข้าพร้อมๆกันไหมคะในมุมมองคุณโบนัส
จริงๆถ้ามาได้พร้อมกันก็คือดีค่ะหรือตัวไหนจะออกก่อนก็ดีหมดค่ะขอแค่มันออกมาได้เร็วได้มีใช้เร็วมากกว่า
ค่ะ PRTR ตอนนี้มีชัดๆแหละของก้าวไกลของภาคประชาชนมีพรรคไหนเขาขยับทำเรื่องนี้อีกไหมคะ
อันนี้ต้องเป็นส่วนที่ไปลุ้นกันต่อไปค่ะก็อาจจะต้องขอส่งเสียงนะคะถึงพรรคการเมืองแต่ละพรรคด้วยนะคะว่าอยากจะให้มาช่วยหนุนช่วยเสนอนะคะตัวกฎหมายนี้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
ค่ะทีนี้ขั้นตอนฉบับของร่างภาคประชาชนที่จะเข้าสภายื่นไปแล้วตอนนี้ขั้นตอนหลังจากนี้จะเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะหลังจากนี้ทางสภาก็จะมีการตรวจนะคะรายชื่อที่เรายื่นไปนะคะว่ารายชื่อถูกต้องครบถ้วนดีไหมนะคะแล้วก็รวมไปถึงเรื่องของการเปิด Public Hearing นะคะหรือว่าการรับฟังความคิดเห็นนะคะบนเว็บไซต์ก็เดี๋ยวช่วงนี้เราจะมีการโปรโมทกันอีกทีนึงนะคะเพื่อให้ทุกคนเข้าไปอ่านทำความเข้าใจนะคะแล้วก็ร่วมกันสนับสนุนตัวกฎหมายตัวนี้แล้วก็สุดท้ายก่อนที่จะเข้าสภาเนาะก็จะต้องไปผ่านทางนายกรัฐมนตรีอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ค่ะเดี๋ยวรอดูว่ารอบนี้นายกรัฐมนตรีจะตีความกฎหมายนี้แบบไหนนะคะทิ้งท้ายให้คุณโบนัสฝากไว้สำหรับคุณผู้ชมทางบ้านที่วันนี้อาจจะยังเข้าชื่อไม่ทันแต่สนใจอยากศึกษารายละเอียด เราดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ไหนบ้างคะ
ค่ะตอนนี้นะคะตัวเว็บไซต์ Thai PRTR ที่เราใช้ในการรวบรวมรายชื่อนะคะก็ยังเปิดสามารถเข้าไปอ่านรายละเอียดเกี่ยวกับตัวกฎหมายนี้ได้อยู่นะคะถึงรายชื่อจะลงไม่ได้แล้วแต่กฎหมายยังสามารถดาวน์โหลดออกมาอ่านทำความเข้าใจได้อยู่ค่ะ
ค่ะชัดเจนค่ะคุณผู้ชมวันนี้ถ้าเราคุยเรื่องกฎหมาย PRTR ต้องใช้คำว่ามีความสำคัญไม่น้อยไปกว่ากฎหมายฉบับอื่นๆนะคะมีความสำคัญและใกล้ตัวคุณผู้ชมไม่น้อยไปกว่าร่างพรบที่เกี่ยวเนื่องกับอากาศสะอาดและที่สำคัญเป็นเรื่องของการปกป้องสิทธิ์ของคุณผู้ชมทางบ้านด้วยค่ะอยากชวนคุณผู้ชมทำความรู้จักกับร่างกฎหมายฉบับนี้ให้มากขึ้นแล้วเดี๋ยวไปร่วมลุ้นกันว่าจะผ่านสภาจะผ่านมือท่านนายกรัฐมนตรีไหมนะคะวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะสัปดาห์หน้ามาคุยกับคุณเล่าเราขยายใหม่นะคะสวัสดีค่ะ